ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของการที่จำเลยนะครับขับรถนะครับในขณะเมาสุรานะครับแล้วนอกจากว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยในขณะเมาสุรานะครับจำเลยเนี่ยยังเสพเมทแอมเฟตามีนด้วยนะครับโดยปกตินะครับกฎหมายเนี่ยเขาก็ห้ามอยู่แล้วนะครับว่าการที่ขับรถเนี่ยในขณะเมาสุราเนี่ยหรือว่าการควบคุมสติเนี่ยนะครับในการขับขี่เนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพนะครับลดน้อยลงนะครับแต่ว่าจำเลยเนี่ยในคดีนี้นะครับนอกจากเนี่ยเมาสุราแล้วนะครับจำเลยเนี่ยเสพเมทแอมเฟตามีนด้วยนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาก็วางหลักเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าห้ามมิให้ผู้ใดนะครับเสพสิ่งของพวกนี้แล้วก็ไปขับรถนะครับแล้วคดีนี้นะครับทางพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยได้มายื่นฟ้องนะครับขอให้ศาลเนี่ยนะครับลงโทษจำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าการที่จำเลยนะครับขับรถเนี่ยในขณะเมาสุรานะครับจะเป็นข้อหาหนึ่งหรือไม่แล้วก็ส่วนที่ว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยในขณะทั้งเสพเมทแอมเฟตามีนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่จำเลยนะครับขับรถเนี่ยในขณะทั้งเมาสุราด้วยแล้วก็มีเสพเมทแอมเฟตามีนด้วยนะครับจะเป็นต่างกรรมต่างวาระหรือว่าเป็นกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบทนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยจะมาดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราห้าสิบเจ็ดมาตราเก้าสิบเอ็ดเนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับแล้วก็คดีนี้นะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราสี่สิบสามอนุสองมาตราสี่สิบสามทวินะครับวรรคหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับทับหนึ่งวรรคสองและมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่วรรคหนึ่งมาตราสี่สิบสามนะครับของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ไฮไลท์อยู่ในอนุสองนะครับในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นนะครับมาตรา สี่สิบสาม ทวิวรรคหนึ่งวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่นะครับเสพยาเสพติดให้โทษตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษนะครับหรือเสพวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะครับทั้งนี้ตามที่อธิบดีกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีเนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบสาม อนุสองต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นนะครับมีกำหนดไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับคดีนี้ครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา เก้าสิบ และมาตรา เก้าสิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา เก้าสิบ วางหลักไว้แบบนี้นะครับเมื่อการกระทำใดอันเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ใช้กฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดนะครับลงแก่ผู้กระทำความผิดมาตรา เก้าสิบเอ็ด วางหลักไว้แบบนี้นะครับเมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันนะครับให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตามเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกทั้งสิ้นนะครับต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้อนุหนึ่งนะครับสิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่มีโทษหนักที่สุดนะครับมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกินสามปีนะครับอนุสองนะครับยี่สิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่มีโทษหนักที่สุดนะครับมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปีแต่ไม่เกินสิบปีนะครับอนุสามนะครับห้าสิบปีสำหรับกรณีความผิดที่มีกระทงที่หนักที่สุดนะครับมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสิบปีขึ้นไปเว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับเสพเมทแอมเฟตามีนนะครับเข้าสู่ร่างกายแล้วมาขับรถยนต์ในขณะเมาสุรานะครับเป็นการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับโดยจำเลยเนี่ยมีเจตนาเดียวนะครับคือขับรถยนต์ซึ่งเป็นองค์ประกอบความผิดในแต่ละข้อหาตามฟ้องนะครับการกระทำของจำเลยนะครับจึงเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับการที่จำเลยนะครับเสพเมทแอมเฟตามีนเข้าสู่ร่างกายแล้วขับรถยนต์ในขณะเมาสุรานะครับอันเป็นการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกันโดยมีเจตนาเดียวกันนะครับคือขับรถยนต์นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบความผิดฐานขั เป็นผู้ขับขี่เสพเมทแอมเฟตามีนนะครับและขับรถในขณะเมาสุราการกระทำของจำเลยนะครับจึงเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับแม้นโจทก์นะครับบรรยายฟ้องแต่ละข้อหาต่างกรรมกันนะครับก็ไม่ทำให้การกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นความผิดหลายกรรมได้นะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับยื่นฟ้องนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่ เจ็ด แปด ห้าสิบเจ็ดและมาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามอนุสองนะครับมาตราสี่สิบสามทวิหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งวรรคสองนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่หรือพักใช้ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์นะครับดังกล่าวเนี่ยไม่น้อยกว่าหกเดือนคดีนี้ครับจำเลยนะครับถูกฟ้องต่อศาลนะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านพิพากษาอย่างนี้นะครับว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราห้าสิบเจ็ดมาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามอนุสองนะครับสี่สิบสามทวิวรรคหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งวรรคสองนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่วรรคหนึ่งการกระทำของจำเลยนะครับเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมนะครับเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับฐานเป็นผู้ขับขี่เสพเมทแอมเฟตามีนนะครับเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งวรรคสองนะครับประกอบพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบจำคุกนะครับหกเดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาทฐานขับรถนะครับในขณะเมาสุราจำคุกนะครับสองเดือนและปรับ หกพัน บาทรวมโทษจำคุกนะครับแปดเดือนและปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจำเลยนะครับให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณานะครับมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดนะครับคงจำคุกนะครับสี่เดือนและปรับ แปดพัน บาทโทษจำคุกนะครับให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดนะครับสองปีให้คุมความประพฤติของจำเลยไว้มีกำหนดหนึ่งปีนะครับโดยให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติสี่ครั้งตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่พนักงานคุมประพฤติกำหนดนะครับกับให้จำเลยนะครับกระทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ตามที่จำเลยและพนักงานคุมประพฤติเห็นสมควรเป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบหกไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา ยี่สิบ บเก้า สามสิบ พักใช้ใบอนุญาตขับขี่นะครับของจำเลยมีกำหนดหกเดือนโจทก์เนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์นะครับแผนกคดียาเสพติดพิพากษาแก้เป็นว่าฐานเป็นผู้ขับขี่เสพเมทแอมเฟตามีนและขับรถในขณะเมาสุราเป็นกรรมเดียวกันนะครับลงโทษนะครับฐานเป็นผู้ขับขี่เสพเมทแอมเฟตามีนนะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดนะครับจำคุกแปดเดือนนะครับและปรับ สองหมื่น บาทลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดแล้วคงจำคุกนะครับสี่เดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยก็ตัดสินนะครับต่างกรรมต่างวาระเลยนะครับแต่ว่าคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับสู่ศาลฎีกานะครับโจทก์ฎีกานะครับโดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกานะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับว่ามีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าการกระทำของจำเลยนะครับเป็นความผิดฐานเป็นผู้ขับขี่เสพเมทแอมเฟตามีนนะครับและฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันหรือไม่โจทก์นะครับฎีกาว่าโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องความผิดของจำเลยนะครับแต่ละข้อหาแยกกระทงกันนะครับต่างหากจากกันนะครับซึ่งการกระทำของจำเลยเนี่ยแม้จะเป็นการกระทำครั้งเดียวกันนะครับแต่เมื่อพิจารณาลักษณะความผิดนะครับเห็นได้ว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนานะครับในการกระทำความผิดเนี่ยต่างขั้นตอนและแตกต่างฐานความผิดเนี่ยสามารถแยกการกระทำความผิดแต่ละข้อหาต่างหากจากกันได้นะครับจึงเป็นความผิดหลายกรรมนั้นเห็นว่าการที่จำเลยนะครับเสพเมทแอมเฟตามีนนะครับเข้าสู่ร่างกายมาแล้วเนี่ยขับรถยนต์เนี่ยในขณะเมาสุราเป็นการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับโดยจำเลยเนี่ยมีเจตนาเดียวนะครับคือขับรถยนต์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบความผิดในแต่ละข้อหาตามฟ้องการกระทำของจำเลยนะครับจึงเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับแม้นโจทก์นะครับจะบรรยายฟ้องต่างกรรมกันก็ไม่ทำให้การกระทำของจำเลยนะครับเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันได้ฎีกาของโจทก์นะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับคดีนี้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกแปดเก้าแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็เช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้า ท่านเป็นผู้เสียหายและเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านติดขัดปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าท่านเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยขับรถไปชนเขาเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยได้จัดทำพรบหรือว่าได้มีประกันภาคบังคับหรือไม่เราต้องอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยประกันเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับขาดนะครับแล้วนอกจากเราเนี่ยจะซื้อพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจนะติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาท่านเลือกซื้อนะครับท่านก็แจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์เนี่ยจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทนะครับแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทนะครับก็เวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาก็จะเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือในบางครั้งเนี่ยท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆหรือคอมเมนต์เล็กๆมาเนี่ยให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ